ตอนที่ 191 การก่อตั้งนิกายเต่าครั้งแรก เจ้าของแม่น้ำไม่เหมือนกับข้อมูลที่อาจารย์ของข้าบันทึกไว้ หลัวเฟิงคิดในข้อมูลที่บันทึกโดยอาจารย์ของข้า ตี้ชูเทพเจ้าแห่งแม่น้ำนั้นดุร้าย และไม่ฟังใคร และการเคลื่อนไหวของเขานั้นไร้ความปราณี เขาฝึกฝนทั้งต้นกำเนิดของชีวิต และต้นกำเนิดของเหตุและผล และมีสมบัติลับที่น่ากลัวสมบัติลับนั้นเหมือนหนามแหลม และถูกเรียกว่า ลมเหตุและผล โดยโลกภายนอก จำนวนกษัตริย์เทพที่เสียชีวิตในราชวงศ์ของประเทศโบราณ หยานเฟิงนั้นสูงถึง2หลัก เขาสามารถเรียกได้ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของประเทศโบราณ หยานเฟิงประการแรกตามกฎสูงสุดของทวีปต้นกำเนิด พลังของชีวิตต่างถิ่นถูกจำกัดให้อยู่ในขอบเขตสูงสุดของอาณาจักรแห่งความโกลาหล และพลังของชีวิตท้องถิ่นถูกจำกัดให้อยู่ในขอบเขตสูงสุดของอาณาจักรสูงสุดของราชาเทพ แม้ว่าบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศจะกลับมา ความเสียหายที่เกิดกับทวีปต้นกำเนิดก็ถูกจำกัด ประการที่สองเส้นทางสองทางแห่งชีวิต และเหตุและผลที่พระเจ้าแห่งแม่น้ำทรงถนัดนั้น มีประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยชีวิตคน บรรพบุรุษของหยานเฟิงเคยเคลื่อนไหวมาก่อนแล้ว แม้ว่าพลังจะจำกัดอยู่แค่ระดับสูงสุดของอาณาจักรสูงสุดของราชาเทพ แต่เขากลับอาศัยอาณาจักรสูงสุด และสมบัติอันน่าสะพรึงกลัวของเขา เพื่อสังหารโคลนทั้งหมดของหลอดแห่งแม่น้ำในทวีปต้นกำเนิดและผู้ส่งสารแห่งการฟื้นคืนชีพทั้งหมดทันที แต่เมื่อบรรพบุรุษของหยานเฟิงจากไป หลอดแห่งแม่น้ำก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าเขามีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้บรรพบุรุษของหยานเฟิงทำลายร่องรอยทั้งหมดของเขาจนหมดสิ้น ดินแดนโบราณแห่งหยานเฟิงเกลียดชังเจ้าแห่งแม่น้ำถึงกระดูก แต่ก็ยังฆ่าเขาไม่ได้ ราชาเทพจำนวนมากที่มีความแค้นต่อดินแดนโบราณแห่งหยานเฟิงได้เข้าร่วมกับแม่น้ำแห่งชีวิต มีราชาเทพในระดับที่สองมากถึง7หรือ8องค์ ซึ่งทำให้แม่น้ำแห่งชีวิตมีอำนาจและครอบงำมากขึ้น หลัวเฟิงเคยรู้สึกเช่นนั้นมาก่อน เขารับผู้ใต้บังคับบัญชาในเขตพื้นที่ของเขาเอง โดยไม่สนใจที่จะแจ้งให้เขาทราบ กษัตริย์เทพสายลมเหนือกล้าที่จะตะโกนใส่เขา และเจ้านายของข้าก็มีความแค้นต่อเขาด้วย หลัวเฟิงรู้เรื่องนี้ เจ้าแห่งแม่น้ำเกลียดราชวงศ์ทั้งหมดของประเทศโบราณแห่งหยานเฟิง ญาติสนิท และผู้อาวุโสของอาจารย์ตี้ชูเสียชีวิตจากน้ำมือของเจ้าแห่งแม่น้ำ อาจารย์เกลียดเขาเป็นอย่างยิ่ง และตามล่าเจ้าแห่งแม่น้ำหลายครั้ง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับตี้ชู รูปแบบชีวิตขั้นสูงสุด ผู้ทำลายต้นกำเนิดของเต๋าอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าแห่งแม่น้ำก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ แม้ว่าจะมี ร่างโคลนหลักของเขาที่พกพาสมบัติลับ สายลมแห่งเหตุและผลก็ตาม ดังนั้นเขาจึงล่าถอยอยู่เสมอ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาคนหนึ่ง ราชาเทพแห่งสายลมเหนือ ช่างเย่อหยิ่งเจ้าแห่งแม่น้ำช่างเป็นมิตรเหลือเกิน แล้วเขาเชื่อว่าข้าจะร่วมมือกับเขางั้นเหรอ อย่างไรก็ตามความกรุณาของอาจารย์ความกรุณาของจักรพรรดิหมิง และตี้ชูหยู และตี้ชูหญิงได้ช่วยข้ามากพอแล้ว หลัวเฟิงพักเรื่องนั้นไว้ก่อน และมองไปที่บรรพบุรุษคนเดิมที่ยืนอยู่ข้างๆ บรรพบุรุษดั้งเดิมไปกันเถอะ หลัวเฟิงกล่าวบรรพบุรุษพยักหน้าเรื่องนี้ไม่เป็นไปตามความคาดหมายของเขาเลยฮะ หลัวเฟิงพาบรรพบุรุษดั้งเดิมออกไปทันที ในจัตุรัสแห่งนี้เหล่าเทพนิรันดร์ที่แท้จริงจะมารวมตัวกันที่นี่ในไม่ช้า และเหล่าเทพนิรันดร์ที่แท้จริงจำนวนหลายร้อยองค์ก็เกิดความสับสนเล็กน้อย นับจากนี้เป็นต้นไป สำนักเปลวเพลิงของเราจะถอนตัวออกจาก 20 รัฐแห่งความโกลาหลที่นำโดยเจ้าเมืองหลัวโดยสิ้นเชิง จะไม่มีการรับสมัครและคัดเลือกอีกต่อไป พวกเจ้าทุกคนควรกลับไป เสียงอันไพเราะดังขึ้นในจัตุรัส พวกเรามาถึงแล้ว โปรดเมตตาพวกเราด้วย พวกเราต้องการเข้าร่วมนิกายเปลวเพลิงอันร้อนแรง เหล่าเทพนิรันดร์ที่แท้จริงเหล่านี้กำลังวิตกกังวล อย่างไรก็ตามการตัดสินใจครั้งนี้เป็นของผู้นำสูงสุดของแม่น้ำแห่งชีวิต กองกำลังหลักเบื้องหลังนิกายเปลวเพลิง รัฐแห่งความโกลาหลทั้ง 20 แห่งถูกถอนออกไป โดยไม่มีการคัดค้านใดๆ พวกเราได้รับคำเชิญและทำงานอย่างหนัก เพื่อรีบมาที่นี่จากพื้นที่โดยรอบ แม้ว่านิกายเปลวเพลิงจะคัดเลือกอย่างเข้มงวด แต่1 ใน 10 คนสามารถเข้าไปได้ แต่ตอนนี้ไม่มีโอกาสแล้ว แม้ว่านิกายเปลวเพลิงจะลึกลับและทรงพลัง แต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านเจ้าเมืองหลวงอย่างแน่นอน ท่านหลัวเป็นผู้ทรงพลังและการต่อสู้กับท่านหลอดแห่งอาณาจักรอาหารนั้นดุเดือดมาก แต่เขาไม่สนใจพวกเราซึ่งเป็นเทพนิรันดร์ที่แท้จริงเลย เหล่าเทพนิรันดร์ที่แท้จริงเหล่านี้ล้วนเป็นชนชั้นสูง พวกเขามาที่นี่หลังจากได้รับคำเชิญ แน่นอนว่าพวกเขายังต้องผ่านการคัดเลือก มีคนจำนวนมากมายที่สามารถเข้าสู่สำนักเปลวเพลิงได้ในบรรดาคนจำนวนหลายร้อยคน นิกายเพลิงไหม้เป็นหนึ่งในกองกำลังมากมายภายใต้แม่น้ำแห่งชีวิต เหล่าเทพผู้แท้จริงชั่วนิรันดร์เหล่านี้จะอยู่ภายใต้กองกำลังจำนวนมาก และจะมีการแข่งขันภายในเกิดขึ้น ไปกันเถอะ อนิจจา เป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเราเทพนิรันดร์ที่แท้จริงที่จะขอมรดกและโอกาส มันเป็นเรื่องแปลกที่นิกายเพลิงจะเกิดขึ้น และมันจะถูกขับไล่ออกไปโดยเจ้าเมืองหลัว เทพผู้แท้จริงชั่วนิรันดร์จำนวนนับร้อยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการจากไป หยวนและหลัวเฟิงกลับไปที่คฤหาสน์ของเจ้าเมืองแห่งเมืองหูหยางด้วยกัน หลัวเหอ หยวนกล่าว ในกระบวนการติดตามการแทรกซึมของแม่น้ำแห่งชีวิตใน 20 รัฐแห่งความโกลาหลของเรา ข้ามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเทพนิรันดร์แท้ทั่วไป เป็นเรื่องยากสำหรับเทพนิรันดร์แท้ที่จะหาโอกาสและมรดกที่เหมาะสม ดังนั้นพวกเขาจึงมีความกังวลมากเกี่ยวกับการรับสมัครของแม่น้ำแห่งชีวิต หลัวเฟิงพยักหน้า ในทวีปต้นกำเนิดอาณาจักรแห่งความโกลาหล และนิกายบางนิกายต้องอาศัยการสืบทอดและทรัพยากรเพื่อให้เทพแท้จริงนิรันดร์ภายใต้คำสั่งของพวกเขาสามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ เมื่อก่อนนี้ข้าอยากได้ทรัพยากรบางอย่าง แต่ก็ต้องใช้พลังงานมากเช่นกัน พวกเราขับไล่แม่น้ำแห่งชีวิตออกไป แต่เทพผู้เป็นนิรันดร์ที่แท้จริงแห่ง 20 รัฐแห่งความโกลาหลในดินแดนนั้นได้สูญเสียโอกาสอันยิ่งใหญ่ไปแล้ว หยวนกล่าว ท่านหมายถึงอะไร หลัวเฟิงจ้องมองเขา ด้วยอัตราการเติบโตของท่านหลัวเหอ ดินแดนที่ท่านจะครอบครองในอนาคตอาจกว้างใหญ่กว่าตอนนี้มาก หยวนกล่าว ข้าคิดว่าเราสามารถปลูกฝังผู้ฝึกฝนที่เหมาะสมไว้ล่วงหน้าได้ หลัวเฟิงยิ้มและกล่าวว่า ข้าไม่สนใจขนาดของดินแดนที่ข้าสั่งการ หากท่านแข็งแกร่งพอ แม้จะเทียบได้กับระดับจักรพรรดิ ข้าเกรงว่าเหล่าราชาเทพจะยอมจำนนพร้อมทั้งประเทศของพวกเขา หยวนกล่าว เจ้าเมืองเทียนคุณแห่งอาณาจักรอาหารอาจจะตื่นตระหนก และมันเป็นเรื่องปกติที่จะชดเชยคุณด้วยดินแดนทั้งหมดของอาณาจักรอาหาร หลัวเฟิงหรี่ตาลงค่าตอบแทนล่ะ ท่านหลอดแห่งเทียนคุณไม่มีโอกาสได้ชดใช้แล้ว อย่างไรก็ตามหากจัดการกับเจ้าแห่งเทียนคุณได้แล้ว ดินแดนของอาณาจักรอาหารอาจอยู่ภายใต้ชื่อของเขา ท่านไม่สนใจขนาดของดินแดน แต่ผู้ฝึกฝนธรรมดาเหล่านั้นสนใจ หยวนกล่าว หากผู้นำโหดร้ายและไร้ความปราณีเกินไป ผู้ฝึกฝนธรรมดาก็จะต้องใช้ชีวิตอย่างน่าสังเวชตามธรรมชาติ เช่นเดียวกับบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรหิมะ สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนในอาณาจักรหิมะ ทั้งหมดล้วนน่าสังเวช และหากอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้า ชีวิตของผู้ฝึกฝนธรรมดาจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง หยวนกล่าวหลัวเฟิงรู้สึกตกตะลึง เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับตัวเขาเอง แต่มีผลกระทบกว้างไกลต่อผู้ปฏิบัติจำนวนนับไม่ถ้วน ท่านพูดถูก หลัวเฟิงมองหยวนซึ่งเห็นมันได้ชัดเจนกว่าตัวเขาเอง โคลนลวงตามากมายของข้าถูกผสานเข้ากับทุกแง่มุมของชีวิตในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมด และบางตัวยังเดินทางไปยังประเทศอื่นเพื่อเสี่ยงโชค หยวนถอนหายใจ ข้ารู้ดีว่าผู้ฝึกฝนธรรมดามีชีวิตแบบไหน หลัวเฟิงพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นเรามาก่อตั้งนิกายและคัดเลือกศิษย์ในนามของนิกายกันเถอะ ชื่อนิกายคืออะไร หยวนถาม สำนักตี้เหอ หลัวเฟิงยิ้มหยวนเข้าใจแล้ว แน่นอนว่าเขารู้ว่าครั้งหนึ่งหลัวเฟิงเคยถูกเรียกว่า ราชาเต๋าเหอ ในช่วงจักรวาลดั้งเดิม กฎของนิกายการรับสมัครสิทธิ์ของนิกาย และทุกๆด้านล้วนสร้างความลำบากให้กับท่าน หยวนสู้ หลัวเฟิงกล่าว หยวนสู้ได้สร้างวิธีลับที่เรียกว่า จักรวาลเสมือนจริง ขึ้นมาเมื่อนานมาแล้ว และตอนนี้เขายิ่งลงลึกในเส้นทางนี้มากขึ้นอีก เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงการทำงานของโลก ความปรารถนา และอารมณ์ของสรรพชีวิตทั้งหมด หลัวเฟิงโล่งใจมากที่หยวนสู้เป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ ตกลง หยวนสู้รู้สึกยินดีที่จะรับข้อเสนอนั้น นั่นเป็นข้อเสนอของเขา เขายังใส่ใจผู้ฝึกฝนธรรมดาเหล่านั้นด้วย นิกายเต๋าเหอของเรามีทั้งดินแดนและทรัพยากร สิ่งเดียวที่เราขาดคือมรดกอันทรงพลังอย่างแท้จริง หยวนสู้กล่าว แม้ว่ามรดกที่นำไปสู่อาณาจักรแห่งความโกลาหล จะสามารถรวบรวมเข้าด้วยกันได้อย่างง่ายดาย แต่มรดกอาณาจักรแห่งความโกลาหล ที่สร้างขึ้นจากระดับการดำรงอยู่ที่แตกต่างกันนั้น ให้ผลที่แตกต่างกัน นักเขียนจากอาณาจักรแห่งความโกลาหลพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ที่จะเขียน แม้แต่การเขียนราชาเทพในอาณาจักรสูงสุด เนื้อหาที่สืบทอดมาจาก นำไปสู่อาณาจักรแห่งความโกลาหลก็ยังเหมือนกัน แต่เนื้อหาที่เขียนโดยราชาเทพในอาณาจักรสูงสุดนั้นจะเรียบง่ายและเข้าใจง่ายกว่า ตรงไปที่แก่นแท้มากกว่า และความหวังในการเป็นอาณาจักรแห่งความโกลาหลก็ยิ่งใหญ่กว่ามาก ข้าจะไปด้วยตนเอง ข้าจะรวบรวมมรดกระดับราชาเทพได้มากกว่า1 โหลในอนาคตอันใกล้นี้ หลัวเฟิงกล่าว โอเค ดวงตาของหยวนสู้เป็นประกาย ด้วยการสะสมและพรสวรรค์ของเจ้า หลัวเหอมรดกที่ท่านสร้างขึ้นจะเกินกว่ามรดกธรรมดาที่โลกภายนอกสามารถซื้อได้อย่างแน่นอน การรวบรวมมรดกระดับราชาเทพเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับหลัวเฟิง เขาอาศัยความลึกลับของ อาณาจักรแห่งความโกลาหลเพื่อทำความเข้าใจ รูปแบบโลกทิศทางทั้ง10และการโจมตีครั้งแรกจากทั้งหมด6ครั้งของหลุมแห่งความโกลาหลเป็นไปได้ว่าเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความลึกลับของ อาณาจักรแห่งความโกลาหลและตอนนี้เขาได้เข้าใจถึง6สาขาแห่งชีวิตและ6สาขาแห่งการทำลายล้างแล้วและแม้แต่ต้นกำเนิดทั้งสองยังผสานกลอุบายบางอย่างของเส้นทางแห่งชีวิตและความตายเข้าด้วยกัน และเขายังได้เข้าใจมรดกพิเศษ4ประการซึ่งขยายขอบเขตของหลัวเฟิงออกไปอย่างมากด้วยการสะสมดังกล่าวเขาจึงเริ่มสร้างมรดกระดับราชาเทพขั้นพื้นฐานที่สุด ข้าเกรงว่ามันจะดีกว่ามรดกมากมายที่สร้างโดยราชาเทพระดับที่สอง การรวบรวมมรดกถือเป็นการทบทวนและสรุปวิธีปฏิบัติของตนเองด้วยมรดกระดับราชาเทพทั้ง15ชิ้นอยู่ที่นี่ทั้งหมดในเวลาเพียง100,000 วันหลัวเฟิงได้สร้างมรดกระดับราชาเทพทั้ง15ชิ้นและจัดเก็บไว้ในสำนักงานใหญ่สำนักต้าเหอที่เพิ่งสร้างใหม่ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอหยวนหยิบหนังสือมรดกระดับราชาเทพขึ้นมาอ่านเขาสนใจมากหลังจากอ่านจบเขาก็เงยหน้าขึ้นมองหลัวเฟิงแล้วอุทานว่า หนังสือเล่มนี้จะนำไปสู่อาณาจักรแห่งความโกลาหล มันง่ายและเข้าใจง่ายกว่ามรดกใดๆที่ข้าเคยเห็นแต่ขีดจำกัดบนนั้นสูงกว่ามากอย่างเห็นได้ชัด หลัวเฟิงยิ้มและพยักหน้าระดับเสียงบนและล่างผสานเข้าด้วยกัน ระดับเสียงบนนำไปสู่อาณาจักรแห่งความโกลาหล สร้างรากฐานที่มั่นคงซึ่งเอื้อต่อการฝึกฝนระดับเสียงล่างมากขึ้น ข้าหวังว่ามันจะช่วยพัฒนาอาณาจักรราชาเทพได้เช่นกัน หลัวเฟิงยึดมั่นในทัศนคติการฝึกฝนของตนเอง เขาไม่ได้ขอให้ศิษย์ของนิกายบรรลุขอบเขตต่ำเพื่อเข้าใจวิธีลับขอบเขตสูง แต่ยังต้องเชี่ยวชาญวิธีลับในระดับเดียวกันมากพอเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงเพียงพอ มรดกทั้ง 15 ประการ 6 ประการเป็นต้นกำเนิดของชีวิต และอีก 6 ประการเป็นต้นกำเนิดของการทำลายล้าง ยังมีมรดกอีก 3 ประการ ไม่มีการอ้างอิงถึงเส้นทางในกฎสูงสุดอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นผู้ที่ถูกกำหนดให้เข้าใจเส้นทางนี้ จึงสามารถเข้าใจได้ หลัวเฟิงกล่าว ในมุมมองของหลัวเฟิงนี่คือมรดกพื้นฐานทั้งหมด มรดกแห่งชีวิตทั้ง 6 ประการนี้ แต่ละแห่งจะปลูกฝังเพียงกิ่งเดียวเท่านั้น มรดกแห่งการทำลายล้างทั้ง 6 นั้น แต่ละอย่างจะปลูกฝังเพียงสาขาเดียวเท่านั้น ความยากในการเป็นราชาเทพก็ลดลงแน่นอนว่า หลัวเฟิงก็รู้เช่นกัน ถึงอย่างนั้นก็ตาม การสร้างราชาเทพนั้นเป็นเรื่องยากยิ่ง ด้วยมรดกทั้ง 15 นี้รากฐานของนิกายนี้มีความลึกซึ้งยิ่งนัก หยวนอุทาน ข้าต้องอ่านและเรียนรู้มันด้วยตัวเอง ข้าไปถึงอาณาจักรแห่งความโกลาหลแล้ว แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าความเข้าใจของข้าเกี่ยวกับกฎแห่งความโกลาหลนั้นไม่ละเอียดถี่ถ้วนเพียงพอ หลังจากดูมรดกเหล่านี้แล้ว หยวนรู้สึกว่ารากฐานของหลัวเฟิงมั่นคง งั้นข้าจะเริ่มรับสมัครลูกศิษย์ต่อหน้าสาธารณะใช่ไหม หยวนกล่าว ข้าจะประกาศต่อหน้าสาธารณะ เช่นกันว่า ผู้นำของนิกาย ตี้เหอคือเจ้าลัวเหอ ชื่อเสียงของเจ้าเท่านั้น ที่จะทำให้เทพเจ้านิรันดร์นับไม่ถ้วนกระตือรือร้น ที่จะเข้าร่วมนิกาย ตี้เหอความดึงดูดของนิกายตี้เหอนั้นแข็งแกร่งกว่ากลุ่มที่ซ่อนเร้น และซ่อนเร้นของแม่น้ำแห่งชีวิตอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วแม่น้ำแห่งชีวิต เป็นพลังที่ประเทศโบราณแห่งหยานเฟิงเล็งเป้าไว้อย่างครอบคลุม ทุกครั้งที่มีการรับสมัครศิษย์ก็จะรับสมัครเป็นกลุ่มเล็กๆ และไม่มีสำนักงานใหญ่ของนิกายสาธารณะในโลก ภายนอก นิกาย ตี้เหอ ก่อตั้งโดยเจ้าเมืองหลัว และปกครองรัฐความโกลาหล โดยรอบ 20 รัฐนี่คือนิกายที่มีเกียรติและใหญ่โต เริ่มรับสมัครได้เลย หลัวเฟิงพยักหน้าหยวน รู้สึกตื่นเต้นมาก ในความคิดของเขาในอนาคต เมื่อบุรุษผู้แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์กลับมาที่ทวีปต้นกำเนิดหลังจากการกลับชาติมาเกิด พวกเขาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของนิกายเต๋าเหอด้วยเช่นกัน